การ gain space อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เรา gain space อีกตัวหนึ่งที่เห็นบ่อยๆทำแม่งเกือบทุกเคสคือการทำ buccolingual space gaining เมื่อกี้ไอ้ round tipping นั่นคือ buccolingual space gaining ที่ anterior teeth ถูกป่ะ อันนี้คือ buccolingual movement ที่ posterior teeth เขาเลยเรียก expansion คุณต้อง connect นี้ได้แล้วคุณจะไม่งง แล้วคุณจะลิงก์เอาข้อมูลกลับมาหมดเลย ว่าคุณจะเอามันมาใช้ยังไง อ่ะ คุณดู คราวนี้ expansion มันก็จะมี condition หลายอย่าง เช่น มันจะเป็น asymmetrical expansion แล้วก็ต้องมี asymmetrical expansion แล้วก็บวก distalization ด้วย หรือเป็น symmetrical expansion ปกติ โอเคนะ คราวนี้พอเราเราทำอย่างเงี้ย เรา expand คราวนี้ถ้ามันเป็น asymmetrical เห็นป่ะ มันก็ต้อง expand มันส่วนใหญ่มันจะ expand เนี่ยเป็น buccal crown torque คุณดูอันนี้ก่อนนะ มันก็เป็น buccal crown torque ที่เป็นแบบ symmetrical simultaneous ด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บ คุณก็ต้อง ไม่ให้มันขยับนะครับ อันที่สามก็คือใช้ cross elastic ช่วย โอเคนะ หรือบางทีคุณอาจจะข้างนั้นถ้ามันดีอยู่แล้ว คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องให้มันเกิดก็ได้ เพราะว่าเราใช้มันเป็น anchorage อยู่แล้ว คือเวลาคุณออกแรงอ่ะ มันจะต้องออกแรงพร้อมกันถูกป่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณข้างหนึ่งออกแรงข้างหนึ่งไม่ออกแรง นิวตันไม่ให้ทำ เพราะนิวตันเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ ถูกไหมนิวตัน law กำหนดว่าคุณ action ก็ต้องเท่ากับ reaction งั้นคุณเวลาคุณ expand ข้างขวาข้างซ้ายก็ต้องโดน แต่ว่ามันเราเราจำกัดได้ เราจำกัดได้นะ หลังจากนั้นก็ใช้ cross elastic ถ้า symmetrical expansion มันก็แยกเป็นสองอันก็คือว่าคุณต้องการแบบเป็น buccal เอ่อเป็นแบบ borderly หรือว่าเป็นแบบ buccal crown torque เฉยๆ borderly ก็คือ buccal root torque มันคือคำเดียวกัน buccal root torque ถูกป่ะ buccal root torque ว่าอะไรมันไม่ควรแบบนึกอ่ะ มันควรจะตอบได้เลยอ่ะ มันควรจะเป็น reflex แล้วอ่ะ buccal crown torque แปลว่าอะไร
Center of rotation ก็จะไปทาง apical แล้วก็ buccal crown torque ถูกไหม
อ่า แล้วถ้า buccal root torque
ก็ Center of rotation ก็ขยับไปทาง occlusal
อ่าโอเค คนอื่นไม่รู้ผมไม่สนใจให้คุณรู้ อ่าโอเค คราวนี้ก็ คราวนี้สมมติถ้ามันมีการ expansion บวกกับ distalize เช่น ในกรณีที่คุณต้อง expand ด้วย แม่งมี mesial migration ด้วย คุณต้อง distalize ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยสั่งเขาทำ distalization บางครั้งอ่ะ ไอ้ช่วงพวกเนี้ย คุณจะเห็นได้ตรงที่ animation มันจะบอกว่ามันทำอะไร แต่ว่าดูยากมากเพราะมันน้อย ในตัว staging เอง ไอ้ staging panel อ่ะ มันก็จะไม่ค่อยบอกรายละเอียด เพราะฉะนั้นดูยาก คนคุณต้องไล่ดูเอาเองว่ามันทำงานแบบไหน แต่ว่าถ้าไม่ชัวร์คุณก็เขียนไปเลยว่าให้ expand first expand and then distalize เช่น C สองหก สองหก สองเจ็ด นะ first expand and then distalize อะไรก็ว่าไป โอเคนะ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างพวกเนี้ย การเกิด expansion นะผมจะเขียนโน้ตไว้ตรงนี้นิดนึงว่า มันจะต้อง refer จากอะไร เราจะต้องเอาข้อมูลจากอะไร จาก aesthetic smile ของเรา ว่า buccal corridor ต้องเป็นแค่ไหนมันถึงจะมีการ expand ไม่ใช่ว่าคนไข้แม่ง corridor ก็ไม่มีอยู่แล้ว ถามว่าคอมรู้เรื่องไหม ไม่มีทาง ถ้ามันไป expand อีกมันก็จะยิ่งหืมคราวนี้นางงามจักรวาลโลกอะนางงามกาแล็กซี่นะนางงามจักรวาลจะยิ้มแบบเต็มนะ นางงามมิสแกรนด์ก็จะแบบมี buccal corridor หน่อย ทั้งนางงามกาแล็กซี่ก็จะแบบ <laughs> แบบเต็มอะนางงามกาแล็กซี่อะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นคุณดูว่าเวลาเวลาเราทำ expand มันขึ้นอยู่กับ ถ้ามัน symmetrical ง่ายเขาจะง่ายเลย เพียงแต่ว่าเราต้องสั่งว่ามันควรจะเป็นแบบ bodily expansion นะเพราะว่าถ้าคุณไม่ไม่สั่งให้เขาทำ bodily expansion เขาจะทำยังไงนะเพราะเขาต้องทำให้สั้นที่สุด ยิ่งคุณไปเลือกแพ็กเกจต่ำๆ กูก็ buccal crown torque จบ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะ open bite มันจะ open bite นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู อ่ะ มาดู เวลาเรา expansion ดูก่อน เห็นไหมสองข้างเหมือนกัน expansion สองข้างเหมือนกันเลย แรงเท่ากันเป็น pressure point for expansion โอเคนะครับ เป็น pressure point for expansion มันก็จะเกิด buccal crown torque ถูกไหมแบบเนี้ย เกิด buccal crown torque ฟันจะหมุน ถูกป่ะ เกิด palatal cusp hanging down มันจะมีแรงมี support เขาเรียก anchorage อ่า optimize support attachment นะครับ ใส่เข้าไป แล้วเขาก็จะออกแรงกดนะ ออกแรงกดว่าให้มันขยับ มันก็จะเกิด torque ตรงนี้ถูกไหม เกิด buccal root torque มันก็จะหมุน มันก็จะเกิด expansion แบบ bodily ได้ โอเคนะครับ อันนี้คือเป็น body expansion มันจะมี extrusion นิดหน่อย ส่วนใหญ่มันจะต้องเกิด แต่ทำไมเขาถึงไม่กลัว คุณสังเกตในค่า norm ของเขาว่าระดับ advanced นะ เขา extrusion ให้คุณได้หนึ่งมิล คือมันแปลว่าอะไร มันฝืนธรรมชาติสุดๆแล้ว ตรงนี้เขาเลยไม่กลัวว่ามันจะเกิด expand เอ่อ เกิด extrusion เพราะว่าโดยเครื่องมือของเขา มันจะ extrude ฟันหลัง เอ้ย intrude ฟันหลังอยู่แล้ว เพราะว่ามันมี occlusal surface อยู่ คุณกัดทุกวันน่ะ เหมือนคุณใส่ rest bite ทุกวันน่ะ <coughs> คุณใส่ posterior rest bite จนเสร็จอะ ซึ่งมันจะแย้งกับเรานะ ของเราชอบใส่ anterior rest bite นึกภาพอะของเขาเนี่ยคือ default เขาคือต้องใส่ posterior rest bite ชัวร์ๆมันทำอะไรไม่ได้เลยอะอ่ะ โอเค อ่ะ คราวนี้มาดูอีกอัน unilateral เมื่อกี้ symmetrical ถูกปะคุณดู unilateral เขาก็ใส่ pressure point เหมือนกัน เกิด expansion แบบ buccolingual เหมือนกันหมดเลย แต่คราวนี้ ตรงนี้เขาก็จะเพิ่ม wrap ของมันก็คือ ผมบอกแล้วไงประสิทธิภาพของตัว aligner ที่ดีอันหนึ่งก็คือ เขาจะต้องเข้าไปโอบฟันได้ทุกอนูของพื้นผิวของ tooth surface มัน เขาก็ออกปุ๊บ <coughs> ยึดให้มันเป็น anchorage เลย เห็นป่ะ ยึดให้มันเป็นแบบไม่ให้ขยับเลย เขาก็จับให้นิ่งเลย มันก็จะกลายเป็น anchorage ถูกไหมเล็กแล้วก็เนี่ยรวมกับ rectangle เนี่ย attachment at hold tight แบบยึดสุดๆแล้ว เป็น rectangle attachment ไม่ใช่เป็นแบบ shape round ละ rectangle ว่าอะไร ฉันต้องการเข้าไปล็อกเลยอ่ะ คุณต้องล็อกเลยอ่ะ ไม่ให้มันกลมอ่ะ ถ้ากลมมันหมุนได้ถูกป่ะ นี่เขาล็อกเป็นสี่เหลี่ยม ล็อกไว้ แล้วก็ใส่ cross elastic นะครับ ใส่ cross elastic พอใส่ cross elastic ปุ๊บ แล้วก็ขยับฟันก็หมุน แต่ cross elastic ไม่ไป ทำยาก <laughs> โอเคนะ แล้วก็จะได้อย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บยังไงต่อ เขาก็เหมือนเดิมครับ ใส่ torque ตรงนี้เข้าไป จบ unilateral expansion โอเคนะครับ